อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สื่อเผยเจอเก้นคล็อปเตรียมโละแข้งส่วนเกินช่วงซัมเมอร์นี้ เจอเก้นคล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าหากนักเตะตัวสำรองคนใดยังพิสูจน์ฝีเท้าไม่ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องโละทิ้งออกจากทีม The Athletic สื่อชื่อดังของอังกฤษได้ออกมารายงานว่า เจอเก้นคล็อปนั้นได้วางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยจะมีการเคลียร์บรรดานักเตะส่วนเกินออกไป แล้วเสริมทัพเข้ามาใหม่สำหรับฤดูกาลหน้า หลังจากที่เจ้าตัวถอดใจจากการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ไปเรียบร้อยแล้ว โดยตามรายงานข่าวระบุว่า เซอร์ดันชากิลี่ อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลน ดีวอกโอริกี้ นาบีเกตาและอาเดรียนนั้น คือเหล่าบรรดานักเตะที่จะต้องเค้นฟอร์มในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ เพื่อพิสูจน์ให้ตนเองยังเห็นว่าสามารถที่จะเป็นทางเลือกที่ดีในการจัดทีมให้กับเจอร์เก้นคล็อปไม่ว่าจะเป็นในบทบาทตัวสำรองหรือตัวสอดแทรกลงตัวจริง ขณะเดียวกันทางด้านหงส์แดงเองก็ต้องก้มหน้ายอมรับการสูญเสียจอร์จินิโย วานาดุมกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ที่จะย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัว หลังจากหมดสัญญาในช่วงปิดฤดูกาลนี้ จึงคาดว่าจะมีการเสริมทัพเข้ามาพอสมควรในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ฤดูกาลนี้ พวกเขาคว้าตัวเตียโก อัลกันตาลา ดิเอโก โชตา คอตาสซิมิกาสและอีก2รายที่เพิ่งจะเข้ามาในเดือนมกราคม คือเบนเดวิสและโอซานคาบัก แต่ทางด้านของเจมส์เพียร์สนักข่าววงในยังเชื่อลิเวอร์พูลจะไม่ยอมเฉดหัวเกอิต้าพ้นทีม แต่จะยังคงเก็บเอาไว้ต่อไป เจมส์เพียร์สนักข่าววงในของลิเวอร์พูลได้ยืนกรานว่า นาบี้เกต้ากองกลางกระดูกยุงนั้น ยังคงมีอนาคตสดใสกับสโมสร เพราะถ้าหากขายออกไปก็ไม่ได้ราคาอย่างแน่นอน นาบี้เกต้าดาวเตะทีมชาติกินี ย้ายจากอาเบไลซิกด้วยค่าตัวมหาศาลกว่า 60 ล้านยูโร เมื่อปี 2018 ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามตัวเขาก็มีอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่อง จนไม่สามารถโชว์ฟอร์มออกมาได้ โดยตลอดเวลาที่ผ่านมา เกอิต้าลงเล่นไปเพียงแค่ 71 เกมเท่านั้น พร้อมทำไป 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ โดยมีข่าวว่าตัวเขาอาจจะโดนขายทิ้งตอนซัมเมอร์นี้ แต่ถึงกระนั้นทางด้านของเจมส์เพียร์สนักข่าววงในสายลิเวอร์พูลได้กล่าวถึงอนาคตของนักเตะรายนี้ว่า มีหลายคนพูดกับผมว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องปล่อยเกอิต้าออกไป แต่ลืมไปได้เลยนะมันจะไม่เกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอน การพูดแบบนี้มันง่ายกว่าการทำจริงๆ เพราะคุณจะต้องเสียหายเท่าไหร่ในเรื่องของการเงิน เนื่องจากเขาคือหนึ่งในการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญในยุคของเจอร์เก้นคล็อป ตัวเลขดังกล่าวในเวลานี้อาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกับที่ลิเวอร์พูลจ่ายเป็นค่าตัวของเขาไปจริงๆด้วยซ้ำ ผมคิดว่าถ้าหากคุณพยายามจะขายแล้วได้คืนมาสักครึ่งก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วล่ะ ดังนั้นลิเวอร์พูลไม่จำเป็นจะต้องขายเกอิต้าออกไป แต่พวกเขาจำเป็นจะต้องทำให้เกอิต้านั้นกลับมาอยู่ในที่ที่เขาเคยอยู่ ซึ่งโน้มน้าวให้ลิเวอร์พูลไปเซ็นสัญญาเขามาในตอนแรก และนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับลิเวอร์พูลมากกว่าการที่จะขายเขาทิ้งไป เจมส์เพียร์สนักข่าววงในของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ CEO บาเยิร์นอยากได้ซาลาห์ร่วมทีม ยกให้เจ้าตัวเป็นเมสซี่แห่งแอฟริกา คาร์ลไฮโรเมนิเก้ CEO ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกออกโรงสรรเสริญโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวเตะของลิเวอร์พูลว่าเป็นเหมือนกับลีโอเนลเมสซี่แห่งทวีปแอฟริกา พร้อมบอกว่ายังไม่มีแผนที่จะดึงตัวดาวเตะทีมชาติอียิปต์รายนี้มาร่วมทัพ แต่ก็กล่าวเสริมว่ามันคงจะดีมากๆถ้าหากได้ซาลาห์มาอยู่กับทีม คาร์ลไฮโรเมนิเก้ประธานบอร์ดบริหารของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมนีได้กล่าวยกย่องโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลว่าเป็นเหมือนกับลีโอเนลเมสซี่แห่งทวีปแอฟริกาเลยทีเดียว นับตั้งแต่ที่ซาลาห์ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลในปี 2017 เจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างสุดยอด จนช่วยให้ต้นสังกัดนั้นได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองอย่างละหนึ่งสมัย แถมเขายังได้รางวัลดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองถึง2ครั้งอีกด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้แข้งวัย 28 ปี กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ของบ้านเกิด รวมถึงเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ดังที่สุดของทวีปแอฟริกาอีกด้วย โดยทางด้านของรูเมนิเก้ได้ให้สัมภาษณ์กับ On Time Sport สื่อในทวีปแอฟริกาว่า ในมุมมองของผมนั้นซาลาห์ถือเป็นเมสซี่แห่งทวีปแอฟริกาเลย และแน่นอนว่าตัวเขานั้นมีฝีเท้าดีพอที่จะเล่นให้กับบรรดาทีมที่เก่งที่สุดของโลกได้ ความสำเร็จที่เขาทำได้ มันสามารถที่จะเทียบกับสิ่งที่เมสซี่และโรนัลโด้ทำเอาไว้กับบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดได้แบบสบายๆ แต่ตอนนี้พวกเรายังไม่มีแผนที่จะเซ็นสัญญากับซาลาห์หรอกนะ แต่แน่นอนว่ามันคงจะเป็นเกียรติมากๆ ถ้าหากพวกเราได้เขามาอยู่กับทีม คาร์ลไฮรูเมนิเก้ประธานบอร์ดบริหารของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกให้สัมภาษณ์ สื่อแชร์เจอร์เก้นคล็อปรู้สึกไม่พอใจบอร์ดลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากที่เมินซื้อแข้งเป้าหมายในช่วงตลาดนักเตะล่าสุด เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่ารู้สึกไม่พอใจบอร์ดบริหารของสโมสรที่ไม่ยอมคว้าตัวคาลิดูคูลิบาลีปราการหลังของนาโปลีมาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมา จากการรายงานของเดอะซันสื่อชื่อดังของอังกฤษ ฤดูกาลนี้หงส์แดงนั้นเป็นปัญหาอย่างหนักกับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ต่างก็พากันได้รับบาดเจ็บไปหมดจนทำให้ทีมของพวกเขาต้องดันเอาดาวรุ่งขึ้นมาเล่นรวมถึงต้องใช้กองกลางให้ถอยต่ำลงมาเล่นแทนทำให้เจอร์เก้นคล็อปนั้นต้องมองหากองหลังรายใหม่เพื่อเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ของทีม และสุดท้ายก็ไปลงเอยที่เบนเดวี่และโอซานคาบักในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว อย่างไรก็ตามมีรายงานข่าวออกมาว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นออกอาการผิดหวังไม่น้อยที่ลิเวอร์พูลล้มเหลวในการคว้าตัวแข้งเป้าหมายสำคัญอย่างคาลิดูคูลิบาลีเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา สำหรับคูลิบาลีนั้นเป็นผู้เล่นที่เจอร์เก้นคล็อปแจ้งกับทางบอร์ดบริหารไปแล้วว่าตัวเขาต้องการให้มาช่วยทีมในการลุยโปรแกรมการแข่งขันมากที่สุด ถึงแม้ว่านาโปลีจะตั้งค่าตัวของนักเตะเอาไว้สูงถึง100ล้านปอนด์แต่เจอร์เก้นคล็อปก็เชื่อว่าสโมสรใหญ่อย่างลิเวอร์พูลนั้นควรที่จะทำทุกอย่างเพื่อเซ็นสัญญากับแข้งทีมชาติเซเนกัลรายนี้ โดยงานนี้อาจจะทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเพราะว่ากุนซือชาวเยอรมนีนั้นเริ่มไม่พอใจนโยบายการเสริมทัพของสโมสรมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าแฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปกลุ่มทุนเจ้าของทีมนั้นจะเชื่อว่าพวกเขาบริหารทีมไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วเมื่อพิจารณาถึงวิกฤตทางการเงินที่เกิดขึ้นทั่วโลก ซิเซ่ออกโรงยุเอ็มบัปเป้ให้ย้ายมาอยู่กับหงส์ ชีบิลซิเซ่อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์เชียร์ให้คริยันเอ็มบัปเป้ดาวยิงฝีเท้าฉกาจของเปแอสเช ย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์โดยเชื่อว่าสไตล์การเล่นของเขานั้นจะเข้ากับทัพหงส์แดงเป็นอย่างมากและจะทำให้ทีมยักษ์ใหญ่จากเมอร์ซี่ไซด์กลายเป็นทีมที่เก่งกาจที่สุดของโลกในทันที คริยันเอ็มบัปเป้เขาเหมาะกับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษนะและเขาจะเข้ากับระบบการเล่นของลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างดี ซิเซ่เริ่มกล่าว แฟนลิเวอร์พูลต้องรักเขาแน่ๆเพราะว่าพวกเขาต้องการผู้เล่นที่มีจิตวิญญาณแห่งนักสู้และรูปแบบการเล่นที่พุ่งโจมตีสามารถทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างกับพวกเขาได้ทันที เขาไม่ใช่ผู้เล่นประเภทที่เล่นบอลจากด้านข้างเขามักจะพาบอลพุ่งไปหาคู่แข่งในการดวลตัวต่อตัวและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นเขามักจะสร้างโอกาสแบบนั้น ผมคิดว่าเขาจะเล่นได้ดีที่ลิเวอร์พูล ดังนั้นเราจะต้องรอดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมได้มีโอกาสพบเขาและได้พูดคุยกับเขา ผมจะให้คำแนะนำกับเขาให้ย้ายไปที่นั่น มันเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเลยนะ และเขาจะไม่มีวันเสียใจกับเรื่องนี้ ส่วนทางด้านของสแตนคอริมอร์ออกโรงกระตุ้นหงให้จัดแฮร์รี่เคนมาล่าตาคาย สแตนคอริมอร์อดีตกองหน้าคนดังของลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์เร่งเร้าให้ทัพหงแดงนั้น จัดการเซ็นสัญญาคว้าตัวแฮร์รี่เคน ดาวยิงฝีเท้าฉกาจของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ถ้าหากว่าพวกเขาอยากจะแข่งขันแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องตื่นขึ้นมา และสูดกลิ่นกาแฟให้เต็มปอด หมายถึงเจ้าของสโมสรต้องยอมจ่ายเงินเพื่อแลกแบบหมัดต่อหมัดกับซิตี้ คอริมอร์เริ่มกล่าว ผมหมายความว่าถ้าหากซิตี้ซื้อเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลก็ต้องไปซื้อโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้คนต่อไป หรือไม่ก็ยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวแฮร์รี่เคน สิ่งที่พวกเขาจะพูดได้ก็คือ พวกเรามีทีม 11 ตัวจริงที่ดีมากๆ และพวกเราก็มีผู้เล่นดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยม เราสามารถรักษาความท้าทายของเราในแบบนั้นได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทีมอื่นๆใช้เงินไปมากกว่าพวกเขา และมีการเสริมความแข็งแกร่งเพื่อเป็นแชมป์ แล้วทำไมลิเวอร์พูลถึงจะไม่ทำแบบนั้นบ้าง สแตนคอริมอร์ อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าทีมของเรานั้น ควรที่จะไปซื้อนักเตะคนไหนมาร่วมทัพในฤดูกาลหน้า เพื่อโอกาสในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ